หากประเทศไทยมีหิมะตกมันจะมีบรรยากาศแบบไหน แต่ก่อนที่เราจะเห็นภาพนั้นผมให้เวลา ห้า วินาทีให้ท่านคิดว่าประเทศไหนในโลกที่มีหิมะตกมากที่สุด ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีประเทศเหล่านี้ในความคิดแน่นอน เช่นนอร์เวย์ แต่ในความเป็นจริงแล้วประเทศนอร์เวย์มีหิมะตกหนาเพียงหนึ่งเมตรยี่สิบเจ็ดเซนเท่านั้น ผมเชื่อว่ายังไงคุณก็ต้องคิดถึงแคนาดาแน่นอน มันก็ใช่นะครับ แต่ว่าในเมืองที่มีหิมะตกมากที่สุดในแคนาดา ก็มีหิมะตกสะสมกันเพียง สามจุดศูนย์สี่ เมตรเท่านั้นเอง อย่าแปลกใจนะครับ ถ้าผมบอกว่าประเทศที่มีหิมะตกมากที่สุดในโลกอยู่ในเอเชียนั่นเอง และนั่นคือ Japan เรามาดูกันว่าหิมะสะสมหนาแค่ไหนในแต่ละเมืองของญี่ปุ่น เริ่มด้วยโตยาม่า มีสะสมมากถึง สามจุดหกศูนย์ เมตร เมืองซัปโปโรคนไทยรู้จักกันดีมีหิมะหนาสะสมต่อปีถึง สี่จุดแปดสอง เมตร และเมืองออมอรีในญี่ปุ่นครองแชมป์ครับ โดยมีหิมะตกสะสมหนาถึง เจ็ดเมตรเก้าสิบ ต่อปี โอ้ my god มันสูงมาก มันมาจากลมหนาวที่พัดมาจากไซบีเรีย ระหว่างทางนั้นลมหนาวสะสมความชื้นจากทะเลญี่ปุ่น หรือ Sea of Japan และลมเกือบทั้งหมดอยู่ในทิศทางที่จะมาปะทะกับภูเขาอยู่ในฮอนชู แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคืออะไรครับ ทั้งหมดถูกจ้ำลงมา และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เมืองออมอริในญี่ปุ่น มีหิมะที่สะสมมากที่สุดในแต่ละปี มาถึงประเทศเรากันบ้างครับ คงไม่ได้บอกจะให้รัฐบาลเตรียมการอะไร แต่เป็นเพียงความคิด เป็นเพียง imagination ว่าหากประเทศเรามีหิมะ เราจะมีทัศนียภาพแบบไหนกัน มันจะทำให้น่าอยู่ขึ้นไหม มันจะทำให้ผู้คนลำบากขึ้นไหม ลองดูภาพต่างๆที่ generate จาก เอ ไอ แล้วคอมเมนต์ข้างล่างครับ ว่าคุณอยากให้กรุงเทพหรือประเทศไทยหิมะตกหรือไม่ เพราะเหตุใด And that's one minute with Ram. See you next time.